ครับสวัสดีครับพี่น้อง วันนี้เอกไดวิ่งพาพี่น้องมาดำน้ำยิงปลานะครับ หลังจากที่ไม่ได้ ลงดำน้ำยิงปลา น้ำจืดนานแล้ว วันนี้มาเทสหมายครับ อ่างลำสำลายครับผม มา ดูหมายกันครับดู ปีนี้น้ำท่วมเยอะมากครับ หมาย อู้นไปหาเลาะไปเรื่อยๆตามป่าตามดงไป อ่ะมากับนี่ครับ มากับน้องเกมอีกแล้วครับน้องเกมมาวันนี้เอาเรือมาลงเพราะว่ามีคนยกเรือช่วย เกมพาเกมมายกเรือช่วย กว่าจะติดไม่ได้ ตั้งแต่ซื้อมานี่ไม่ได้ขี่สักที โหแต่ว่าเครื่องมันยังติดอยู่นะครับนะ เตรียมปืนเตรียมอะไรเรียบร้อย กระบงเสบียง พร้อมนะ จัดจัดสถานที่เลย เดี๋ยวไม่แรงก็ค่อยไป เรือลำเล็กเรือลำเล็ก ป่ามายลาบนี่แหละครับ จวดกับน้องเกม แล้วตัวแรกตัวแรกหมาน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 กว่าจะเจอปลาขี่เรือรอบเขื่อนเลยครับ มาแล้วครับตัวแรกครับ เจอสองตัวได้ยิงตัวเดียวนี่แหละ คิดเฉยกึดหลาย เธอยิงข้ามหัวป่าโอ้ย กึดคักเออ วันนี้ไม่หมานเลยครับ ยิงปลาไปเจ็ดทีแล้วได้ปลาตัวเดียว เดี๋ยวรอดูผลงานอีกทีนึงขึ้นมาเปลี่ยนแบต แบตกล้องหมด ยิงยังไงก็ข้ามหัวปืนเล็กปืนสั้นตัวนี้ ไม่ได้ยิงปืนสั้นนานน้ำมันขุ่นแล้วยิงทอยปืนมาไว้อย่างนี้แล้วยิงข้ามหัวปลาตลอดเลยโอ้งงชิบหายเลย เดี๋ยวคอยติดตามรับชมนะครับ คลิป ปิดท้ายเด้อ ช่อนหลายครับ ปีนี้ อ่ะดูน้องเกมใส่ปืนอีจึกเฮ้ย ปืนไกโยงวันนี้ ยางแปซิฟิกเส้นเดียว แรงทะลุนรก ดูดูปลาดูปลา ไปยุ่นดิเข้าไป ข้างในนู้น ดึงเรือเข้าไปด้วย ดึงเรือเข้าไป อ่า ดูนะครับดูปลาเกม อ่า จวดจวดจวด พอได้กินพอได้กินเมื่อนี้
สำรวจก่อน
ประมาณประมาณวันนี้มาสำรวจนะ ถือว่ามาสำรวจบอกแล้วว่ามาสำรวจ นี่เห็นไหมนะสุดเชือกครับยางเส้นเดียวนะ แปซิฟิกเส้นเดียวนะครับ แต่ยางแปซิฟิกเส้นเดียวนะครับยิงปลานิลนี่นะฮะ
แต่แล้วเช่นเดี๋ยวปืนจะพัง
<laughs>
ถอดออกสองเส้นแล้ว
เออตอนแรกใส่มาสาม ถอดออกไปเส้นหนึ่ง
สองเลย
เออถอดออกไปสองเหลือเส้นเดียว แปซิฟิกรูเล็กนะครับยางแปซิฟิกรูเล็กใครสนใจสั่งได้ นี่นะครับอันนี้ก็มาสำรวจหมายที่ อ่างลำสำลายนะครับของน้องเกม
ได้อยู่
น้ำมันยังไม่ใสดีเท่าไหร่นะครับมองเห็น ได้
เนี่ย <laughs> แค่นี้แหละ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ศอกเดียวจากหน้ากากเรา
เห็นได้เงา
ตรงไหนใสก็ใสดีอยู่ไหนดูปลาเกม ได้ปลาวันนี้พอได้พอได้ปลาอยู่นะ
ได้อยู่ใจ
นี่
สวย
ใสสวยๆอยู่ครับ ปลานิลนะครับใสสวยๆลำสำลายอีกสักสองอาทิตย์ก็มายิงใหม่เนาะวันนี้มาสำรวจ ผมก็ได้ตัวเดียว นี่ สามตัววันนี้
ๆกว่าจะหาเจอ
<laughs> เออ น้ำมันก็ยังไม่ใสดีเท่าไหร่ครับ มาสำรวจดูมันเพิ่งเริ่มใส กว่าจะหาเจอปลานะ
โอ้
บอกเลยว่าอ้อมเขื่อนครับวันนี้ ขับเรือตั้งแต่เอาเรือลงตรงนู้นอ้อมไปข้างหลังอ้อมมาอ้อมมาอ้อมมา โอ้ ไกลมาก เออพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวเกมกลับบ้านไกล เรือน้อยค่อยไปเรือน้อยเรือน้อย อันนี้ก็ ถึงฝั่งแล้วนะครับเอาเรือน้อยมาลองดูครับวันนี้ตั้งแต่ซื้อมานี่ จำได้เลยว่า เอาลงน้ำประมาณสามรอบนี่แหละ <laughs> ดูผลงานวันนี้ นี่นะครับปลานิลครับ ปลานิลสามตัว ยิงไปเจ็ดได้ตัวเดียววันนี้ฝีมือตกชิบหายเลย ไอเกมยังได้สองตัวแต่ผมได้ตัวเดียว เกมยิงไปกี่ตัว
ยิงไปมันเป็นสิบเลย ตัวหนึ่งขาด
<laughs> น้ำไม่ค่อยดีมันมองเห็นแบบ
มองเห็นลาง
มันลังเลอ่ะว่ามันใช่ปลาหรือเปล่าใช่ไม่ใช่เลยยิงไปก็ไม่โดนดูเกมยิงโดน <laughs> ยิงโดนไหนไม่ได้โดนตรงนี้อ่ะ <laughs> คิดดู นี่นะครับวันนี้ก็มายิงปลาน้องเกมเอาเรือมา ลงแล้วก็มาเทสหมายครับน้ำมันเพิ่งใสครับเขื่อนลำสำลาย ก็พอได้ปลาไปกินครับ ดีไม่เหี่ยว ยิงเยอะมากแต่ไม่ถูกวันนี้ไม่รู้เป็นไรมันไม่ใช่วันของมันมั้ง <laughs> เดี๋ยวรอให้อีกประมาณสองอาทิตย์ เดี๋ยวมายิงใหม่ใสกว่านี้แน่นอน เดี๋ยว จะได้ผลงานดีๆให้ เอฟ ซี ได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้ปลาพอไป ไปต้ม
ๆได้อยู่ได้ปลาต้มอยู่
พอได้อยู่เนาะ อ่าก็ฝากคลิปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันเด้อเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในช่องเอกไดวิ่งนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าที่เขื่อนขุนด่าน <laughs> สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ขุนด่านเด้อเกมเด้อ ไอ้เปล่า
โอ้ ติดงาน